อิตาลีตามหาสามีตอนที่หก
วันนี้เราจะต้องอพยพไปอีกเมืองหนึ่ง
ดูจากขนาดกระเป๋าแล้วนี่พร้อมย้ายมาอยู่เลยนะ
ขาดก็แต่สามี
มาถึงสถานีรถไฟก็อื้อหือที่นี่หัวลำโพงหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนมาก
แวะออกมาซื้อแซนด์วิชแป๊บเดียวหันกลับไปอีกทีเพื่อนฉันมันน่าจะได้สามีก่อนฉันแล้ว
เห็นอย่างนี้มันร้ายว่ะแก
ปรากฏสักพักมันเดินออกมาแบบผิดหวังฉันก็อะไรวะ
มันบอกว่านึกว่าผู้ชายจะไปทางเดียวกันมันจะได้ให้ช่วยยกกระเป๋า
เอาเพื่อนฉันมันฉลาด
แต่พอไปคนละที่ก็แยกย้ายเพสันนิวาสมันไม่ได้อะเนาะก็ต้องเจอความลำบากบนรถไฟไม่อยากจะเล่าทั้งขนกระเป๋าขึ้นกระเป๋าไม่ง่าย
บุก เก็บ กว่าจะขนกระเป๋าไปถึงที่พักได้เหนื่อยใส่ตัวแทบขาด
เราก็เลยต้องไปแวะเติมพลังกันกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ก่อน ตัวสำรองต้องเดินด้วยน้ำตา
แต่วันนี้เราจะไม่เป็นตัวสำรองและหันไปเหลือบเห็นผู้ชายคนนั้นเอ้ยหน้าตาพอจะเป็นสามีในอนาคตได้ปะ
รู้ตัวอีกทีก็เดินเข้ามากินร้านเดียวกับเขาแล้ว
แล้วฉันก็ต้องสั่งสเต็กของขึ้นชื่อของเมืองฟลอเรนซ์สเต็กมีชื่อของที่นี่จะเป็นทีโบนชิ้นใหญ่มากหนึ่งกิโลกินกันสองคนนะแก
ฉันนี่โดนพนักงานมองแรงเพราะตอนแรกบอกกินไม่หมดกินไม่หมดแต่ตอนหลัง
หมดจ้าแท้กระดูก
ลืมบอกไปว่าอาหารเรียกน้ำย่อยเขาก็ดี
เมนูเนื้อดิบสไลด์ผีปอบอิตาล
ที่นี่คือเนื้อชิ้นหนานุ่มอร่อย
ี ที่บ้านเราบางทีใช้ตะเกียบกวาดทั้งจานได้หนึ่งคำ